ล้างครกใส่นำกันโลด โอ้ บักบวบ นี่แหละคือที่เด็ดของเฮา พุ้นนะ โอ้
เป็นตาแซ่บคัก
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ พุ้นนะ พี่น้อง มันฮ้อนเลยบัดนี้ อุ้ย พุ้นนะ โอ้ เอ้ ว่าสิอ่อมเขียดสู่กินพี่น้อง นี่ สู่ยายหลอนกินก่อน เขียด โอ้ ตำก่อนเด้อ ตำก่อน พริก กระเทียม ตะไคร้ ใส่ลงไป ใบมะกรูด หอมๆ เลย ตำก่อน โอ้ ฟงฟง ตำหยาบๆ ครับ บ่ต้องตำละเอียดเด้อ มาเลย ลองดู นี่ เดือดแล้วเว้ย เดี๋ยว นี่เกลือเด้อพี่น้อง มีเกลือพร้อม ใส่เกลือลงไป นี่ ใส่เบิดเลย ล้างครกใส่นำกันโลด โอ้ เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนพี่น้อง มันฟดดีก่อน อ่ะ ยายหลอนมาแล้วเว้ย มาแล้วยายหลอน มา มา มา
เจ็บก็ได้เสืองาม
อ๋อ เนาะพี่ เสื้อตากระต่ายบินพอดี
เสืองามค่ะเว้ยเจ็บ
เอาอันนี้ใส่เลยบ่แม่ พี่น้องบางทีงามงามเลย เขียดหมู เขียดหมูเนาะ สดๆ เลย อ่อมเขียดหมูใส่ดอกพางบักอื้อ นี่พางบักอื้อ แล้วก็บักบวบ บักบวบ ผักหอม ผักนางตู ผักชี ส่ำนี่แหละ ใส่ข้าวเบือนำ เดือดแล้วแม่ เอ้า เดือดแล้วตัวนี้ ใส่เลยเด้บัดนี้ นี่ โอ้ นี่เขียด ปลาแดกได้บัดนี้เนาะ ปลาแดกได้พี่น้อง มันนัวใส่กันเลย ปลาแดกเป็นปลาแดกบ้านเฮา ปลาแดกเฮ็ดเอง นั่น ตอนเขียด เบิ่งตอนเขียดติล่ะ ข้าวเบือบ่แม่ ให้มันฟดก่อนเนาะ
เออ มันฟดซะก่อน
ให้มันฟดซะก่อน
ไฟเฮาคืออ่อน
ไฟอ่อน ไฟอ่อน เดี๋ยว ไฟอ่อน เอาถ่านซะก่อนแม่ แม่เอาถ่านซะแม่ สองข้างไหนมั้ง จะร้อน
ถ่านเฮาไปใส่ละ
มันฟดก่อน โอ้ ฟดละบาดเนี่ยใส่ถ่านเข้าไปพุ่นน่ะ เบิ่งดูพี่น้องเด้อ อู้ย พุ่นน่ะ กิดีกระดาอยู่บาดเนี่ย <laughs> เดี๋ยว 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 ข้าวเบือเนาะแม่เนาะ ข้าวเบือเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเบือนี่เนี่ยเบิ่งคือข้าวคั่ว ข้าวเบือมีสองแบบ ข้าวเบือแบบข้าวสารเนาะแม่เนาะ ข้าวหันแซนบ่ กับข้าวคั่วนี่นะ โอ้ย ความฮ้อน ฮ้อน ใส่ข้าวเบือ เดี๋ยวปรุงก่อนพี่น้อง ใส่ของแซ่บก่อน รสดี รสดีเข้าไป ผงนัว ผงนัว ใส่หลายเลยก็ได้ตัว เดี๋ยวใส่ปลาแดกใส่เกลือเข้าไปแหละ สุกหรือแม่จะว่าทำเนี่ย ฮะ ใส่เลยได้ป่ะเนี่ย ที่เด็ดพี่น้อง บักบวบ ใส่บวบลงไป คือเขียดนี่คนได้สบายเลย บ่คือปลาเด้ ปลานี่คนมันสิคาวเนาะแม่เนาะ เปื่อย มันสิเปื่อยไว มันเปื่อยไวพี่น้อง ใส่น้ำยำพริกโดดนี่
ใส่เลย
นี่โดดลงไป เดี๋ยวบักบวบให้มันอันนั้นก่อนพี่น้อง ให้มันอันนี้ก่อนหน่อยหนึ่ง ปิดก่อนเด้อ นั่น มาเนี่ย โอ้ สุกแล้วเว้ย บักบวบสุกแล้วได้บาดเนี่ย ฮางบักอือพี่น้อง พี่ดอกบักอือ ยอดมันนำ นี่แหละคือที่เด็ดของเฮา ของที่
แซ่บนะ
นี่แหละ นี่ที่เด็ดเลยเนาะ เอาเสียบแล้วเนาะ แต่ว่าคนได้อยู่พี่น้อง เป็นหยังดอก สุกไวอยู่บ่แม่
สุกไว บ่ได้ยากผัก
แม่นบ่
เอา ใส่ ซิมดู เปื่อยเสียวิตามิน
ซิมดูแม่ เอาจานมาอันนี้มา เดี๋ยวก่อน ซิมดู นี่ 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 นี่
เอาให้ตักเอาเลย
อ้าว ซิมดู ใหญ่
ให้มันลวกปาก
มันนัวมันได้ไหม นี่ นี่ ลำเลย ขาดอะไร
ขาดนัว น้ำปลาต้องใส่กับรสดี
ปลาพี่น้อง นี่แหละอาหารเฮา
แล้วใส่หน่อย
<laughs> ใส่หลายๆ มันสินัวครับ
ปลาก็ใส่อีก มันสิบ่นัว
เออ ส่ำนี่แหละ
อ้าว
บาดนี้ เด็ดได้บาดนี้ ตัวสุดท้าย ผักนางตู่ ผักหอม ผักชี นี่นะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ นะ บ้านเฮา อ่อมเขียด
ผักชีพาหอม
ข้าวเดียว มันสิผักชี ผักชีมันสิพาหอม
พาหอมแล้ว
บ่พาเนาะ พาหอมเลยเนาะ พาหอม
อ๋อ
ผักชีมันก็ซีลงไปแล้วเนาะ อ้าว บัดนี้พี่น้อง เรียบร้อยเด้อ บัดเด้อ เบิ่ง เบิ่ง พุ้นน่ะ โอ้
เป็นตาแซ่บครับ
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ พุ้นน่ะ ไป ลุยเว้ย มาพี่น้อง ฮ้อนๆ เลยบัดนี้ อู้ย พุ้นน่ะ โอ้ อ่อมเขียด อ่อมเขียด โอ้ย คักๆ เลยบัดนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ เอาเรียบร้อยพี่น้อง อ่อมเขียดโม่ใส่อันพาง ดอกพางบักอึ เอาแม่ ใส่เลยแม่ กินเลยแม่ ข้าวเหนียว
พี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน
ฮ้อนเลยข้าวเหนียว
โอ้ ใส่ตอนฮ้อน
<laughs> ฮู้อยู่บ่ว่ามันฮ้อนน่ะ ฮู้อยู่บ่ เนี่ย
ฮ้อนๆ
ฮู้อยู่ฮ้อน ก็ยังไปอยู่เนาะ อุ้ย ฮ้อนอีหลีพี่น้อง เขียด
ฮ้อนซ้อมมาบวก โอ้โห วันฮ้อนยังกินอยู่
ตอนนี้มันฮ้อนพี่น้อง
แน่นอน เชฟกระทะใหม่
เชฟกระทะใหม่บ่ เขียดโม่เนาะ เขียดโม่ เขียดมันอยู่ใต้พี่ต้น เขียดอยู่ใต้ เบิ่งนี่พี่น้อง เขียด เบิ่ง เบิ่ง ตัวเขียด เขียด คักเลย แซ่บของแท้เลย กิน กินฮ้อนมาแล้ว โอ้ย
เด้อพี่น้อง
มันได้ยินเสียงมันแต่ว่ามันบ่กล้ามาใกล้ มันฮ้อน
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
มันฮ้อน ว่ามันฮ้อนสุดก็คืออันนี้แหละพี่น้อง บักบวบ ยายก็ฮู้ว่ามันฮ้อนก็ยังหยิบก่อนเลยอะ <laughs> แซ่บเด้ ใส่ดอกพางอื่นพี่น้อง แซ่บเนาะ แซ่บดี แต่ว่าเขียดมันตัวน้อยโพดเนาะ
ตัวน้อยมันจะบ่ได้ฟักดี
บ่ได้สูตรยายมันนี่ฟักนะครับ สูตรผมบ่ต้องฟัก ใส่เป็นตัวเลย เขียด ยำพลอยดี คือกระดูกอึ่งนี่แหละ ถ้ากบบ่ได้เด้กบ คันกบ กบน้อยได้ มาเลย นี่ ตรงนี้เลย มันนี่ฮ้อนเนาะ มันเนาะ ยามเช้าเย็นๆ พี่น้อง ยามบ่ายๆ มาเนี่ยฮ้อนๆ แดด เหงื่อแตกเลย ใส่ผักอื่นมันแซ่บเนาะ มันเข้ากันเลย
โอ้ย ฮ้อน
เข้ากันแฮงเนาะ กินได้หลายแม่ เข้าใหญ่เว้ย
บ่กินหลายดอก กินอิ่มก็เซา
<laughs> บ่กินหลาย กินอิ่มก็เซาเนาะ บ่ซ้ำกันบ่ พังอือ วะ อิ่มละ ผมอิ่ม มันฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนนะ กินยากแน่ ทุลักทุเลแน่ มันฮ้อน ต้องค่อยกิน ฮ้อนมันเหมือนเนาะ ผมอิ่มเลยเนาะ แซ่บของแท้พี่น้อง อ่อมเขียดหมูใส่พางอือ แซ่บของแท้หรือว่าดอกฟักทองนั่นล่ะ แซ่บอีหลีพี่น้องเนาะ นี่แล้วบ่
อิ่ม
<laughs> เอาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ผู้ใดมาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่ ถ้าคลิปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำ ลองเบิ่งนี่ ลองเบิ่งสูตรนี่ แซ่บของแท้เลย เอาวันนี้บ่ยังหลาย เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ